นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยนายสุภชัยใจสมุทร ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงอว ติดตามผลงานวิจัยแก้ปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำ มหกรรมแก้จนคนของพระราชา ที่เป็นการบูรณาการทำงานร่วมกัน ของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษกับหน่วยบริหารและจัดการทุนเพื่อการพัฒนาระดับพื้นที่ สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ ที่จังหวัดศรีสะเกษ นางสาวสุภมาศกล่าวว่า ผลงานนี้เกิดขึ้นจากการประสานพลังของสถาบันอุดมศึกษา และหน่วยงานในสังกัดอว ที่สนับสนุนทุนวิจัย เพื่อพัฒนาชุดความรู้สำหรับแก้ปัญหาความยากจน ให้บูรณาการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมในพื้นที่ทำให้เกิดระบบข้อมูลครัวเรือนยากจนของจังหวัดศรีสะเกษภายใต้ชื่อ สุขเสมอกันที่ศรีสะเกษหรือศรีสะเกษ Equality Systems SES สำหรับการลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษทำให้ทราบว่าระบบข้อมูลสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษได้ถูกใช้เป็นฐานข้อมูลในการออกแบบโมเดลแก้จน ตลอดจนการพัฒนานวัตกรรมสำหรับแก้ปัญหาความยากจน ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและบริบทพื้นที่ อาทิโมเดลผักปลอดภัย นวัตกรรมการแปรรูปถั่วเหลือง เป็นอาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ ซึ่งช่วยสร้างความมั่นคงด้านอาชีพ และยกระดับรายได้แก่ครัวเรือนยากจนให้เพิ่มขึ้น โดยเฉลี่ยเดือนละ 3,000 บาท อีกทั้งทำให้เกิดเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน สร้างชุมชนที่เข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้